ซึ่งคันนี้หลายคนมองว่าโตโยต้าเป็นเหล็กทำง่ายแต่พี่ใหญ่บอกเลยลองทำแล้วจะร้องเพราะว่าคันนี้ตัวถังเป็นเหล็กแต่ว่าบางส่วนเป็นเหล็กสปริงครับ
เหล็กสปริงคืออะไรอะพี่ใหญ่
พอเวลาเคาะปุ๊บมันดีดออกเคาะปุ๊บดีดออก
อ่าฮะ อ่าครับผม
แล้วพื้นที่มันค่อนข้างกว้าง
ครับ
เช่นบางคนหลังมันจะเป็นชิ้นใหญ่
อ่าครับ
ถ้าอู่บางคนสมมติรถรุ่นนี้ไปเบียดมาแล้วก็บางคนหลังเป็นรอยบางอู่เคาะปุ๊บมันดีดออกแล้วมันจะย้วย
อ่าครับ ครับ
ซึ่งโดยปกติประกันทั่วไปครับชอบบอกว่าให้เคาะเคาะแต่ถ้าเกิดคนเคาะไม่เป็นย้วยครับ
อ๋อมันยังใช้เสาเดิมได้เหรอพี่ใหญ่
คือเราต้องเปลี่ยนเสาแต่ก่อนที่เราจะเปลี่ยนเราต้องดึงให้เข้ารูปก่อน
อ่าครับผม
แล้วค่อยเอาของใหม่มาประกบ
อ่าครับ
แล้วขั้นตอนการทำคือเราจะต้องไล่จากข้างในออกข้างนอกครับ
อ๋อทำจากข้างในมาออกข้างนอก
ใช่ครับออกมาข้างนอกใช่ครับ
เนื่องจากอะไรอะพี่
เพราะว่าโครงสร้างรถบางอู่เนี่ยครับเขาจะเคาะแค่ข้างนอกอย่างเดียว
อ่าครับพี่
แต่รถหลายหลายคันมันมี 4-5 ชั้นอย่างเอาผ่านมี3ชั้น
อ่าฮะ ครับ
เราก็ต้องดึงออกมาปุ๊บแล้วก็ไล่ข้างในออกมาก่อน
ครับ
แล้วค่อยมาประกบข้างนอกกลับเข้าไป
สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็อยู่ผม ball VCK นะครับคลิปนี้เราจะพาเพื่อนไปดูรถตู้ชนหนักมานั้นเพื่อนฟังไม่ผิดรถตู้ชนหนักนะครับนี่เลย วันนี้ผมก็มาอยู่ที่อู่ V10 อีกแล้วนี่อู่ซ่อมรถที่บอกเลยว่า ไม่มีที่ไหนทำนั้นเพื่อนแต่ว่าที่นี่รับทำนั้นเพื่อนนี่เลยเป็นไง Alphard คันนี้ ชนมาหนักมากเป็นไง สำหรับผมนะชนขนาดนี้โคตรหนักครับทุกคนดูดิ ดูฝั่งคนนั่งโอ้โหเป็นไง ไม่เหลือสภาพ Alphard เลยเพื่อนแต่พี่ใหญ่บอกว่าสภาพนี้หมูหมู หมูหมูเพื่อนเดี๋ยวเรามาดูกันซิว่าคันนี้ชนมาขนาดนี้แล้วพี่ใหญ่แกจะซ่อมยังไงแล้ววิธีการซ่อมแต่ละชิ้นต้องทำอะไรบ้างนั้นเพื่อนและค่าใช้จ่ายสำคัญมากค่าใช้จ่ายประมาณเท่าไหร่แล้วก็ระยะเวลากี่เดือนนั้นเพื่อนใครชอบฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยเนาะเดี๋ยวเราไปชมคลิปนี้กันแล้วผมไปครับทุกคนไปหาพี่ใหญ่ V10 กันเลยครับผมพี่ใหญ่สวัสดีคร
สวัสดีครั
บสวัสดีคัรับวันนี้ขออนุญาตมาชมรถตู้หน่อยนะพี่
บ ได้ครับได้
ครับผมปกติที่ผมมาอู่พี่ใหญ่อ่ะจะเจอแต่รถยุโรปรถสปอร์ตถูกไหมพี่ใหญ่
ใช่ครับใช่
ครับผมแต่ว่าวันนี้คือมาในคราบรถตู้ถูกไหมพี่ใหญ่
ใช่ครับใช่
เดี๋ยวพี่ใหญ่แนะนำหน่อยอย่างคันนี้เป็นรถตู้ตัวไหนพี่ใหญ่
คันนี้เป็น Toyota Alphard นะครับโฉมใหม่ล่าสุดนะครับก็คือโฉมปัจจุบันเลย
ครับผม ครับผม
ก็ได้ตกข้างทางไปชนกับต้นไม้นะครับ
ครับ ครับผมเป็นมายังไงทำไมถึงคันนี้เข้ามาที่ V10 อ่ะพี่
พอดีว่า FC เราติดต่อเข้ามานะครับว่าพี่ใหญ่ซ่อมได้ไหมเพราะว่าไปหลายๆที่เขาตอบว่าซ่อมไม่ได้
ครับผม
ครับก็เลยมาที่V10 Garage ครับ
แต่ V10 ทำได้
V10 ตอบเลยว่างานนี้หมูมากแต่ถ้าเกิดคนทำไม่เป็นก็ ลำบากครับ
อันนี้ถือว่าหนักไหมนะพี่
สำหรับพี่เฉยๆครับ
เฉยๆเดี๋ยวเรามาดูนิดนึงนั้นเพื่อนว่าAlphardคันนี้ความเสียหายมากน้อยแค่ไหนเดี๋ยวให้พี่ใหญ่พาไปดูหน่อยเนาะว่าคันนี้เสียหายเยอะป่ะพี่
โอเคครับมาเดี๋ยวพี่ใหญ่พามาดูครับ
ได้เลยครับ
<coughs> คันนี้ก็ตกข้างทางโดนต้นไม้นะครับทำให้ตัวถังด้านนี้เข้าไปหมดเลยนะครับ
อย่างคันนี้โดนอะไรบ้างเนี่ยพี่ใหญ่ ครับพี่
แต่ข้อดีคือคันนี้ไม่โดนเครื่องยนต์นะครับ
ครับผม
ไม่โดนเครื่องยนต์แต่ว่าจะโดนโครงสร้างตัวถังหมดเลย ซึ่งคันนี้หลายคนมองว่าโตโยต้าเป็นเหล็กทำง่ายแต่พี่ใหญ่บอกเลยลองทำแล้วจะร้องเพราะว่าคันนี้ตัวถังเป็นเหล็กแต่ว่าบางส่วนเป็นเหล็กสปริงครับ
เหล็กสปริงคืออะไรอะพี่ใหญ่
พอเวลาเคาะปุ๊บมันดีดออกเคาะปุ๊บดีดออกแล้วพื้นที่มันค่อนข้างกว้าง
อ่าฮะ อ่าครับผม ครับ
เช่นบางคนหลังมันจะเป็นชิ้นใหญ่
อ่าครับ
ถ้าอู่บางคนสมมติรถรุ่นนี้ไปเบียดมาแล้วก็บางคนหลังเป็นรอยบางอู่เคาะปุ๊บมันดีดออกแล้วมันจะย้วย
อ่าครับ ครับ
ซึ่งโดยปกติประกันทั่วไปครับชอบบอกว่าให้เคาะเคาะแต่ถ้าเกิดคนเคาะไม่เป็นย้วยครับ
อ่าฮะแล้วงี้เราซ่อมไงอะพี่
ก็คันนี้เนี่ยก็ไล่เปลี่ยนเป็นชิ้นตามระบบของเราครับ
อ่ะเดี๋ยวไล่ตั้งแต่ด้านหน้าก่อนพี่ใหญ่อย่างกันชนหน้าก็ไม่ต้องพูดถึงเนาะพังหมดเลย
คัน ใช่ครับใช่
แล้วงี้มันเข้าคัสซีไหมพี่
คัสซีเข้าครับนี่ครับ
อ๋อโอเค
ก็ต้องทำบนแท่นครับ
อ่าครับผมที่สำคัญเวลารถที่เกิดอุบัติเหตุชนหนักอ่ะขึ้นแผ่นทุกคันถูกไหมพี่
ต้องขึ้นทุกคันครับถึงจะเบาพี่ใหญ่ก็ต้องขึ้นเช็คเพราะว่าถ้าเกิดมันเพี้ยนสัก1
อ่าครับผม
มิลเนี่ย
อ่าฮะ
มันยังพอรับได้แต่ถ้าเกิด2 มิลปุ๊บยังไงวิ่งเพี้ยนครับ
อ๋อครับผมครับผมฝากระโปรงก็โดนหมดนะแต่ว่าโชคดีที่พี่ใหญ่บอกว่ามันไม่โดนถึงเครื่องถูกไหมพี่
เครื่องยนต์ไม่โดนครับเดี๋ยวพี่เปิดให้ดูครับนี่นะครับ
อ๋อเครื่องยนต์เขาอยู่ข้างใน
ใช่ครับนี่ครับเครื่องยนต์ไม่โดนครับ
อ๋อเครื่องมันค่อนข้างลึกนั้นเพื่อนแต่ว่าฝั่งด้านหน้าตรงคัสซีอะไรตรงเนี้ยก็
ใช่ครับ ก็โดนหมดครับใช่ครับ
เรียบร้อยหมดเลยอ่าครับผมอย่างซุ้มโช้คก็บิดนะพี่เนาะ
คุณผู้ชม ต้องเปลี่ยนแน่นอนครับ
อ่าครับผมซุ้มโช้คเปลี่ยนอย่างแก้มตรงนี้ก็น่าจะหนักหน่อยเนาะพี่เนาะเพราะว่ามันเข้าฝั่งนี้
ใช่ครับก็คือ หนักถึงเสาเลยครับ
อ่าครับผมอ๋อเข้าเสาด้วยเหรอพี่
ใช่ครับเข้าเสาเลยครับ
อ่าแล้วอย่างนี้เข้าเสาเราซ่อมไงอะพี่
ก็เบื้องต้นเนี่ยครับเราก็ต้องทำโครงสร้างหลักขึ้นมาก่อนก็คือไล่จากข้างหน้าขึ้นมา
อ่าครับพี่
แล้วก็มาไล่ดูข้างบนก็คือเราจะเอาตัวถังที่เสียนะครับดึงก่อน
ครับ อ่าฮะ
เพื่อให้ได้ on spec ใกล้เคียงที่สุด
อ่าฮะ
พอใกล้เคียงปุ๊บเราค่อยเลาะเปลี่ยนครับ
อ๋อเราไม่ได้เปลี่ยนเสาใหม่เหรอพี่
เราจะไม่เปลี่ยนทันทีครับเราจะดึงเสาเก่าก่อนเพื่อให้โครงสร้างที่มันบิดถึงข้างหลังนะครับออกมาก่อนนี่ครับที่พี่ใหญ่ให้ดูว่ามันบิดถึงข้างหลังนี่นะครับ
อ๋อ อ่าฮะ อ่าครับพี่ อ่าครับ
เห็นระยะห่างไหมครับ
อ่าครับพี่ครับพี่
เบี้ยวไปทั้งคันเลยครับเนี่ยครับ
ครับพี่
นี่นะครับ
อ๋อ อ๋อไม่ยังใช้เสาเดิมได้เหรอพี่ใหญ่
คือเราต้องเปลี่ยนเสาแต่ก่อนที่เราจะเปลี่ยนเราต้องดึงให้เข้ารูปก่อน
อ่าครับผม
แล้วค่อยเอาของใหม่มาประกบ
อ่าครับ
แล้วขั้นตอนการทำคือเราจะต้องไล่จากข้างในออกข้างนอกครับ
อ๋อทำจากข้างในมาออกข้างนอก
ใช่ครับออกมาข้างนอกใช่ครับ
เนื่องจากอะไรอะพี่
เพราะว่าโครงสร้างรถบางอู่เนี่ยครับเขาจะเคาะแค่ข้างนอกอย่างเดียว
อ่าครับพี่
แต่รถหลายหลายคันมันมี 4-5 ชั้นอย่างAlphardมี3ชั้น
อ่าฮะ ครับ
เราก็ต้องดึงออกมาปุ๊บแล้วก็ไล่ข้างในออกมาก่อน
ครับ
แล้วค่อยมาประกบข้างนอกกลับเข้าไป
อ๋อโอเคผมเพิ่งรู้เนี่ยแต่ว่าตัวรถมันเป็นอันนี้เนาะพี่เนาะ
เป็นเหล็กครับ
เป็นเหล็กนั้นเพื่อน
นี่ครับ อันนี้คือเหล็กสปริงเนี่ยครับ
เหล็กสปริงถูกไหมพี่
พอประกันพี่ใหญ่ย้ำนะครับ ชอบบอกว่าให้เคาะไม่ให้เปลี่ยนพี่ใหญ่บอกกันเลยว่าการเคาะไม่เปลี่ยนเนี่ยคือเหล็กพอมันตีออกปุ๊บมันเด้งกลับ
อ่าฮะ อ่าครับพี่ อ่าฮะ
ประกันหลายเจ้านะครับ บอกกันเลยว่าเอาประหยัดและเอาถูกนะครับ
ครับพี่
แต่ว่ารถลูกค้าออกมาไม่ดี
อ่าฮะ
เนี่ยแหละครับคือเหตุผลที่พี่ใหญ่บอกว่าเอาผ่านไปแล้วที่เคาะยากมาก
อันนี้ผมเพิ่งรู้เนี่ยเป็นเหล็กสปริงเพื่อน
ใช่ครับ
ผมเพิ่งรู้
เคาะปุ๊บมันดีดด้วยความที่พื้นที่ตรงนี้มันใหญ่ครับ
ครับพี่
มันเลยดีดออกครับ
ครับพี่แต่ว่าถ้าเกิดมันเคาะไม่ได้เราก็ต้องเปลี่ยนถูกไหมพี่
ต้องเปลี่ยนครับแต่อย่างที่บอกครับว่าถ้าเกิดคนไล่ถูกจุด
อ่าฮะ
มันก็ยังพอได้แต่ถ้าเกิดคนไล่ไม่ถูกจุดนะครับเคาะปุ๊บมันจะยืด
ครับผมโอ้เพื่อนๆลองดูประตูฝั่งนี้นะ เละหมดครับแต่ว่าคนขับไม่เป็นไรถูกไหมพี่
รถคันนี้นั่งมาคนเดียวครับถ้าเกิดมีคนนั่งพี่ใหญ่ว่าอาจจะมีนิดนึงอะครับ
อ่าฮะ เพราะว่ามันเข้ามาถึงคอนโซลข้างในเนาะพี่เนาะใช่ไหม
เข้าถึงเบาะเลยครับ
อ๋อเข้าถึงเบาะเลย
เดี๋ยวพี่ใหญ่พาไปดูข้างในแล้วจะเห็นเลยว่าความเสียหายเป็นยังไงบ้างข้างใน
อ่า ครับผมเพื่อนๆแค่ดูแค่มุมตรงเนี้ย มันเข้าไปลึกมากเลยนะเดี๋ยวเราไปดูฝั่งนู้นนิดนึงพี่ใหญ่ เดี๋ยวให้ดูภายในนะเพื่อนว่ามันจะหนักจริงหรือเปล่า
เดี๋ยวพี่ใหญ่พาดูนะครับ
ครับผม
คันนี้พี่บอกเลยว่ายิงทุกจุดครับ
นี่นั้นเพื่อนภายใน
นี่นะครับเละเลยนะครับคอนโซลฉีกขาดเข้ามาเลยนะครับ
ครับ โหนี่นั้นเพื่อน
นี่
โหมันบิดเข้ามาเลยเนาะพี่เนาะ
มันฉีกเข้ามาเลยครับ
โอ้ครับผมแล้วอย่างพอมันเป็นสภาพเนี้ยพี่เราจะซ่อมยังไงพี่
ก็เราก็ต้องรื้อออกมาก่อนเหมือนเดิมครับแล้วก็ดึงตัวถัง
ครับ ครับ
พอเราดึงตัวถังเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ค่อยๆไล่เปลี่ยนอะไหล่ครับ
ครับผมแต่ว่าภายในพวกคอนโซลเราก็เปลี่ยนใหม่หมดถูกไหมพี่เปลี่ยนใหม่หมดครับผมคันนี้ระยะเวลานานไหมพี่ในการซ่อม
ต้องเปลี่ยนครับไม่เปลี่ยนไม่ได้ครับ ประมาณ2 เดือนครับ
2 เดือนถือว่านานไหมพี่
ใช่ ถือว่ากลางๆครับ
กลางๆราคาใช้จ่ายอะพี่
ประมาณ 1.5 ล้านครับ
ประมาณ 1.5 ล้านนั้นเพื่อนอ่ะเอาเป็นว่าใครสนใจก็เข้ามากันได้ที่ V10 เนาะเดี๋ยวพี่ใหญ่ฝากอู่ V10 หน่อยพี่ปกติทำรถอะไรบ้างพี่ยุโรปอย่างเดียวปะ
ปกติ ทำทุกรถครับที่ลูกค้าเราเกิดเหตุขึ้นมา
ครับพี่
เรายินดีให้คำปรึกษาและเรายินดีช่วยเหลือในเรื่องของประกันภัย
ครับ
อย่างเคสคันนี้เนี่ยลูกค้าติดต่อเข้ามาเพราะว่าหนึ่งไปซ่อมที่ไหนก็ซ่อมไม่ได้
ครับพี่
ซ่อมเสร็จแล้ววงเงินก็ไม่คุ้มครองจน cover
ครับ ครับ ผม
V10 Garage เราสามารถช่วยลูกค้าเจรจากับประกันภัยแล้วก็ทำให้สามารถซ่อมจบไปได้ครับ
อืมโอเค
ทุกอย่างเกี่ยวกับรถครับพี่ใหญ่ทำได้หมด
ครับผมได้เลยได้เลยปกติรถตู้มันซ่อมยากไหมพี่มากกว่ารถเก๋งไหม
แล้ว รถตู้พี่ใหญ่บอกก็เลยว่าซ่อมไม่ยากครับแต่เพียงแต่ว่าต้องซ่อมให้ถูกจุด
ครับผม
ถ้าการซ่อมไม่ถูกจุดเนี่ยครับสุดท้ายซ่อมยังไงก็เบี้ยว
ครับผม
เบี้ยวเสร็จแล้วยังไงตัวถังก็โยไปโยมาครับ
ครับผมแต่ว่าเอาผาดเราใช้วิธีการเชื่อมเอาถูกไหมพี่
ใช่ครับคันนี้เป็นตัวถังเป็นเหล็กหมดครับ
ครับผมก็ใช้วิธีการเชื่อมเอาโอเคได้เลยพี่ใหญ่วันนี้ขอมานะครับครับสวัสดีครับนี่นั้นเพื่อนคลิปนี้ก็พามาดูรถตู้นะเพื่อนบอกเลยว่าไม่เคยเห็นแน่นอนสำหรับใครที่ขับเอาผาดอยู่แล้วกันเนาะแล้วเกิดอุบัติเหตุแบบนี้อยากจะซ่อมแบบนี้ก็สามารถเข้ามาได้นะเพื่อนที่
ครับครับขอบคุณครับ
V10 Garage นะที่ไหนไม่รับทำที่นี่รับทำนะเพื่อนประมาณนี้ผมให้ดูแผลนิดนึงเนี่ยเป็นไง แต่สำหรับผมนะ ค่อนข้างหนักอยู่นะเพื่อนฝั่งนี้คือแบบเข้าไปถึงฝั่งคนนั่งเลยนะอ่ะเอาเป็นว่าใครชอบคลิปแนวนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนั้นเพื่อน
ยังไงพี่ใหญ่ขอฝากไว้ท้ายคลิปนิดนึงครับ
ครับผม
ใครที่คืนทุนประกันไม่คุ้มพี่ใหญ่สามารถที่จะซ่อมรถให้ได้
อ่ะฮะ
พอรถหลายคันเพิ่งออกมาแล้วประกันตีทุนต่ำ
ครับ
แล้วสุดท้ายคืนทุนแล้วไม่คุ้ม V10 Garage เราจบให้ได้ครับ
โอเคได้เลยครับพี่ใหญ่สำหรับใครสนใจหรือว่าใครกำลังเจอปัญหาอยู่นั้นเพื่อนก็มาปรึกษาพี่ใหญ่ได้ประมาณนี้เนาะ ก็เป็นว่าใครชอบคลิปแนวนี้นะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยเดี๋ยวคลิปหน้าจะพาไปดู Ford Mustang วางเครื่องนั้นเพื่อนโอเคใครชอบฝากกดแชร์ด้วยไปแล้วผมบ๊ายบาย